สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เจอน้องจำก็ต้องเจอรถสวยๆจากทางบอยรถบ้านนะคะ วันนี้นะคะขอนำเสนอรถที่เครื่องยนต์แกร่งนะคะสำหรับบ้านไหนที่อยากจะได้เอาไว้ใช้งานนะคะบอกได้เลยว่าคันนี้คือน่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ Nissan Navara นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว King Cab ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.5 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว E ปี 2019 นะคะ เลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะผ่อนน้อยๆ สบายๆนะคะ ลูกค้าต้องแนะนำคันนี้เลยนะคะเดี๋ยวน้องจำพาไปชมความสวยของเจ้า นาวาร่าตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสวยๆตัดด้วยโครเมียมเลยนะคะ ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นสาวกของนาวาร่าอยู่แล้วนะคะ น่าจะชื่นชอบกันนะ และที่สำคัญตัวนี้มาด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าเป็นสีที่ดูสบายตาแล้วก็ดูไม่เก่าด้วยนะคะ ในส่วนของด้านข้างลูกค้าจะได้ล้อแม็กซ์สวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะพร้อมยางกับบริดจสโตนนะคะยางคันนี้เป็นปี 2019 ติดกับตัวรถมาเลยนะคะ สภาพยางยังพร้อมใช้งานอยู่เลยนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ถัดมาค่ะตัวนี้จะเป็นกระจกตัดด้วยโครเมียมนะลูกค้า แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะบอกว่าเครื่องยนต์ 2.5 DDTI VGS Turbo นะคะลูกค้าขุมพลังเครื่องยนต์เนี่ยบอกได้เลยว่าแข็งแกร่งมากเลยนะคะ แล้วก็สำหรับบ้านไหนจะเอาไว้วิ่งในสวนวิ่งผักผลไม้คันนี้คือบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะลูกค้าสภาพตอนการใช้งานเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะลูกค้าตัวนี้ก็จะบอกรุ่นนะคะ ลูกค้าว่าตัวนี้เป็นตัวนาวาร่านะคะแล้วก็ตัว E นะคะกันชนด้านหลังยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยพร้อมใช้งานเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ในส่วนของดีไซน์ด้านนอกถือว่าค่อนข้างสวยแล้วนะคะเดี๋ยวน้องจำพาไปชมในส่วนของระบบออปชันด้านในบ้างดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
เข้ามาในส่วนด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านในก็จะคุมโทนด้วยสีครีมนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะตัดด้วยสีเทาอ่อนๆนะคะ ในส่วนของเลขไมล์นะลูกค้าอย่างที่จำแจ้งไปนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 43,510 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าใช้งานค่อนข้างที่จะปกติเลยนะคะ ไม่ได้มากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะ ในส่วนของฟังก์ชันออปชันที่เขาให้มานะคะ เครื่องเร่งความบันเทิงให้มาแบบครบครันเลยนะคะ ในส่วนของแอร์เป็นแอร์แบบ manual นะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะถัดมาในส่วนของเบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้า เป็นสีครีมนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะลูกค้า แล้วก็ด้านในค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านนะคะ คงสภาพเดิมได้ถึง 90%เลยนะคะลูกค้า แล้วก็ในส่วนของ cab ของเขานะคะลูกค้า cab เนี่ยเปิดได้ถึง 90 องศาเลยนะคะก่อนจะไปดู cab ต้องดูก่อนเลยน็อตนะคะ ลูกค้าไม่มีขยับเลยนะคะ ในส่วนของ cab นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ พื้นที่ด้านหลังก็ถือว่าใช้สอยได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ ผู้โดยสารสามารถนั่งได้ถึง 4 ท่านเลยนะ แล้วก็ในส่วนของนี่เลยลูกค้าจะต้องแกะดูแน่นอนนะคะ รอยอาร์คนะลูกค้าให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะคะ รอยอาร์คยังอยู่ครบแล้วก็ยังอยู่ในสภาพเดิมลูกค้าบอกได้เลยนะว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะใหม่มากๆเลยนะคะ 90%เลยนะคะลูกค้าแล้วก็เป็นรถที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่นะก็อยากให้ลูกค้าได้ชมรถสวยๆก่อนนะคะ ว่าทางรถบ้านเราเนี่ยรับซื้อรถแบบประเภทนี้นะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะลูกค้าโอ้โห ห้องเครื่องนะคะฝากระโปรงทั้งสองด้านไม่มีรอยไถเลยนะคะแผ่นกันความร้อนยังคงสภาพเดิมนะคะ ห้องเครื่องรอยสีเม็ดอาร์คยังให้เห็นบ้างในบางจุดนะคะ ลูกค้าแล้วก็เครื่องยนต์ของเขายังฟิตๆอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าโหบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับใครหารถไว้ใช้งานนะคะ ในส่วนของราคาคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 415,000 บาทนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าที่อยากจะผ่อนน้อยๆสบายๆจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้า 4 ปีนะคะดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 2.59 นะคะ หรืออยากจะผ่อนยาวๆสบายๆ 7 ปีนะคะ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 2.99 เท่านั้นนะคะ บอกได้เลยว่าโปรโมชั่นนี้สุดคุ้มมากๆเลยนะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตการผ่อนส่งตรงทุกงวดสามารถเข้ามาคุยในส่วนของเรื่องการผ่อนไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจะไฟแนนซ์บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้า Nissan Navara King Cab เครื่องยนต์ 2.5 ตัว E ปี 2019 คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ